เอาหมายครับ
ก็ตัวมันมีปะ
ฮะเข้าไม้ครับ
ตัวมันไม่ล้างครับมันซักอีกไหม
หมุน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 รถ โอ้ยสิหมุนเห็นยัง
หมุนรถหมุนรถ
เอามา
อยู่
ไม่ไหม
เครื่องกัน
เข้าไม่ไหม
เดี๋ยวอยู่ใส่มันกัน
นี่ครับทางเข้าไม้ครับผม ยับครับ
เดี๋ยวมันเก่งเดี๋ยวมันเก่ง
แค่นี้สิครับ
ครับผมถึงไม้ครับนู่นครับบุกป่าบัวมาครับ
ปวดที่ไหน
เขาตีบ่นั่น ปัจจุบันสัวข้างนอก
ยังไงมัน เฮ้ย แค่สูดลม
เอาตีไปยังก็ไม่ตีพุ่นอยู่นี่
จะไม่ได้หูกันบ้าง
เอาลงไปโอ้ ลงมาไปหมดเลย
บ่จงสิ
ตีมันไม่ประหยัดมันตีในห้อง เงี้ยว มึงเดมา
นี่ไปสิ
บ่อยมึงเดมาเนาะ เอา
บูย
ของผู้ใดบุญ
รอบตรงนี้คงลง
พูดน้องผู้ใดตีมันนี่
โอ้ยตา เร็ว
มาเสียมาว่ะเส้นละป่าสูงบ่อยู่ สมที่เท่า ใส่ที่มันคือ เราไม่จะบ้าบัวว่ะ ปลาที่ปลา
โอ้ป้าบัวอยู่ดิ เอากินไปได้จ้ะมันบ่มัดนะตัว มัดไปก่อน มัดไหม
มัน น่าจะต่ำกว่า ไม่ได้สิป่าบัดที่มันตั้งไปด้วย
เอาตัวนึงอยู่แต่ ไปนี่ดิ
ไฟตัวฟาดหัวข่อย
ปลาเหรอ นั่นดิ
โอ้โหเหยื่อกระเด็นเลยครับ ยางเทสเตอร์
เป็นที่ได้ยืมน้ำมูเลยเด้
ลูกนี้ เรียบร้อยครับนี่ครับนายจัดแล้วครับกบยางเทสเตอร์ มาแล้ว นายจัดแล้วครับผม นี่ครับผมไซส์สวย
โอ้ใส่8 โลครับ
ไซส์สวยครับ ผลงานกบยางเทสเตอร์ครับผม
โลคือ
โอ้ใสสวยครับผม ใสสวยใสสวย จัดแล้วครับ จัดแล้วครับ double hit ครับ double hit ครับ double hit ครับ งัดครับ
เอาไว้ปากมัน
นี่ครับ สายปีเสียลมครับเหนียวเหนียวครับ เต็มคำครับ เต็มคำทุกตัว
แต้มแล้วครับแต้มแล้วครับเต็มคำครับ
ไปครับเต็มคำเลยครับ ใสสวยครับ นี่ครับผม เต็มคำเลยครับผม ไปครับผม น้าทอมจัดแล้วครับผม
จะไหนอีกเว้ย
ปากจะปาก
น้าทอมจัดแล้ว หมุนครับงัดมาแล้ว
อันนี้
มาแล้วครับ กบยางเทสเตอร์เหมือนเดิมครับผม
มีเงินเนี่ยเป็นใหญ่
ยิน
กบยางเทสเตอร์ครับผม ผลงานกบยางเทสเตอร์ มาแล้วมาแล้ว สวยๆครับผม
เอ้า
ปล่อยซ้ายจับซ้าย จึ๊บ อู้ตรงเบ็ดตรงเบ็ดหิวไว้หิวไว้ เดี๋ยว ยอดครับผม ยางเทสเตอร์ครับมาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วครับ เต็มคำครับโอ้โหใสด้วย
ล่มสามเราล่ม
เต็มคำครับ สาม
สาม
สิรุดสิรุด สิรุดสิรุดปากขี้ขาดไอ้ครับ
เต็มอยู่
ปากขี้ขาดโอ้ได้อยู่
เต็มยัง
เอา อย่าวางเด้ออย่าวางจับไปก่อนจับไปก่อน
เต็มยังครับ สองขอเลย
โอ้โห เต็มคำครับ นี่ครับผม
ปากกำลัง
เสียครับผม หายแล้วครับผม กบยางเทสเตอร์ครับผม พังแล้ว
เยอะอะไรค่อยๆก็ได้ ค่อยๆก็ได้
นี่ครับผม นี่ครับผม สุดยอดครับผม น้ำไหนอีกแล้วครับผมเต็มที่ไหร่เนี่ย
ปลาเริ่มออกมาแล้ว
แบบที่เอ็นฮะ
โอ้โห สุดยอดครับผม งัดแบบไม่พักครับ
เอาค่อยๆก็ได้มันตื่น
<coughs> งัดแบบไม่พักครับ มาแล้ว
โอ้โหโดน
<coughs> นี่ครับผมอ๋อ เอาบ่ เนี่ยผมน้าในมาแล้วครับ งัดปลาครับ
มันนอนเลย
ปวดแขนครับปวดแขนไม่มีแรงงัดครับต้องทำอย่างนี้ครับ <coughs> นี่ครับผมกบยางเทสเตอร์ครับ
โอ้ยเปลี่ยนกู
สนใจทักครับผมอยากมันสกิดมา บอกเลย ปล่อยสายปล่อยสาย
เฮตเตอร์เนี่ยครับเฮตเตอร์
ครับผมกบยางเทสเตอร์ครับผม จากหน้าในครับผมนี่ครับ โอ้ไป
ปลาลูก
ครับนี่ครับดูครับ
อะไรคนไม่ยันไง โอ้ยขับขวดนมอยู่ปล่อยมัน
งานครับผม <coughs> กองอยู่ข้างหลังอีกนะครับ
ขับขวดนมอยู่มัน
กับน้าในด้วยนะครับผมเอาติดตามเต้นต่อไปครับผม พร้อมจัดแล้วครับผมตัวที่ไหนเนี่ยเรา8 9 10แล้ว
สองแล้ว
รวมครับผม รวมยอดวันนี้10กว่าเลยครับ กบยางเทสเตอร์ครับผม ยับครับ <coughs> โอ้มีแต่ตัวงามเนาะ มีแต่ใส่งามใส่2ใส่3หมดเลย เต็มปากครับผม
เอาเนี่ยพ่อ
<coughs> ยกยกยก โอ้อย่าวางอย่าวางขั้นเบ็ดเบ็ดนี่มาอย่าฝ่าวาง เนี่ยผม สุดยอดครับผม นี่ครับหน้าทอมครับนี่ครับ ใส่3ครับ นี่ครับ
เดี๋ยวมันอีกก่อน
<coughs> นะก็จัดอีกแล้วครับผม
เดี๋ยวมันอีกก่อน เดี๋ยวมันอีกก่อนเดี๋ยวมันอีกก่อน
งั้นครับมา ผลงานกบยางเทสเตอร์ครับผม
อะไรนะ อะไรนะ
มาแล้วหางชี้เกเดมาแล้ว
อะไรที่ทำนี้
กันห้างที่นะเตรียมปากแล้วล่ะ
นี่ครับผม
แม่นปะ
นี่เตรียมปากได้แล้วทางชี้เตรียมปากเลยกัดเตรียมปากได้แล้ว
กันห้างที่เตรียมปากแล้ว
พ่อหักเลยเนาะ
มาเลยครับผมลากมา
ข้อหักดังเกาะเลย
อัดมันเข้ามา อัดมันเข้ามาอย่าให้มันมุด อัด อัดอย่างเดียว
ก็เขานอนเนี่ย
นี่ครับผม
ที่สั้นหงอนมัน
เขานอน
มา
ปวดแขนละ
ครับผม
ไม่ละปวดแขนละ
มาครับผม
ให้กูได้อุตสาหกูเนี้ยกู แล้วตัวมันตื่นของกูฮะ
องเจ้าวัดหลาวัดน้องอยู่ละไม่ได้ของเจ้า
ปลาตัวใดก็วิแต่ของเจ้าของเบิดไป เห็นก็เห็นอยู่ประเดียว อื่นก็บ่เห็นน้ำจากคน
มัดแห้งเลย
มาแล้วผม
เอาไปดูไปเยอะ
ดูไซส์นะครับผม
เต็มปากเลยวะ หางสี่เต็มปากเลยวะ
เตรียมปากเลย หางชี้อ่ะ
หาง หางขาหางคือที่นี่ก็เป็นปลา
เต็มปากเลย
นี่ครับผม
มิสเตอร์
นี่ครับผมกบยางเทสเตอร์ครับผม ไซส์สวยครับไซส์2ครับ ติดตามซ้ำกันไปครับผมนู่นครับ
ไอ้โลแปดครับโลแปด
ปลาขนครับปลาขนเบิ้งเอาวิน้องปลาขน10ไป
แต่ทางนั้นบัว ตรงนี้เป็นการเอาจริงครับจังนี้
ยกอ่อนค่อม ไม่ใช่เหรอ รับไปไหนวะ
พาดูตรงแล้ว
ข้าวดีกว่า เรียบร้อย
เรียบร้อยครับ กบยางเทสเตอร์ เรียบร้อยครับ เรียบร้อย กบยางเทสเตอร์มาแล้ว หามุดหามุด
ไม่ได้ไม่เป็นหมด
มาแล้วครับกบยางเทสเตอร์ครับผม นี่ครับผม ใส่ให้สวยเลยครับผม2 โลครับ ติดตามชมครับปลดปลาก่อนครับผม ครับนี่ครับผม ผลงานรวมครับผม นี่ครับของกบยางเทสเตอร์ครับผม ยับครับวันนี้ ยอดครับผมนี่ครับผม ทีมงานครับผม ฝากด้วยครับผม ผลงานกบยางเทสเตอร์ครับผม อยากมันสกินมาครับผม